ตอนนี้เซ็นเซอร์ เลเซอร์ยิงเชื่อมต่อกันแล้วครับผม ต่อไปเรามาตัดการทำงานนะครับผม ครับไลน์เด้งเข้ามานะครับตอนนี้ไลน์เด้งเข้ามาแล้ว สัญญาณเตือนดังขึ้นมา
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ RiD Finity อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำเซ็นเซอร์การแจ้งเตือนขโมยเข้าบ้านผ่านไลน์อย่างที่วิดีโอที่แล้วผมได้ทำให้ดูกันไปนะครับ วันนี้จะมาสอนเราจะมาดูกันเพราะว่าตัวอุปกรณ์จะมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วใช้งานอะไรกันยังไงต่อยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันได้เลยครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับอุปกรณ์ตัวแรกในการทำเลเซอร์สัญญาณเตือนภัยการขโมยนะครับแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับก่อนตัวแรกที่เราใช้ก็คือ esp8266 ครับตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือนะครับตัวนะครับตัวนี้ Photo Switch นะครับตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะครับตัวนี้ต่อไปเป็นโมดูลหัวเลเซอร์นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นโมดูลเสียงนะครับตัวนี้ ซึ่งอาจจะให้ alarm เป็นเสียงอะไรแล้วกดตุ่มสีแดงนะครับเพื่ออัดเสียงบันทึกเสียงให้เสียงนั้นดังขึ้นมานะครับแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือลำโพงนะครับลำโพงตัวนี้จะเป็นตัวมันจะเล็กนะครับเสียงจะไม่ค่อยดังนะครับเพื่อนๆสามารถ หาลำโพงที่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับมาใช้แทนได้นะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมได้ทำวิดีโอสอนการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับลองคลิกไปดูในวิดีโอต่อไปได้นะครับมันจะมีการสอนใช้งานพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับแล้วก็อันหนึ่งก็คือหลอดดูดน้ำทั่วไปนะครับพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับก็คือผมจะเอาไว้ใช้เป็นท่อเสียบเข้าไปตรงการรับแสงตัวนี้นะครับเพื่อให้ลำแสงของเลเซอร์ครับยิงเข้ามาครับต่อไปเราไปดูการต่อการใช้งานกันเลยนะครับ ครับตัวนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับก็คือ VCC ตัวนี้จะเป็นขาไฟนะครับตัวนี้ขาไฟ ตัวนี้จะเป็น ขากาวนะครับขาที่2จะเป็นขากาว ส่วนขาต่อไปนะครับขาที่3จะเป็นขา DO DO คือสัญญาณที่ออกเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วน AO จะเป็นสัญญาณที่ใช้เป็นออกเป็นอนาล็อกครับแต่อนาล็อกเราจะไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้3ขานี้เท่านั้นนะครับครับเริ่มต่อการใช้งานได้เลยครับ ตัวเลเซอร์นะครับผมจะต่อแยกออกมานะครับเพื่อใช้งานให้ได้สะดวกนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสายที่ยาวก็ไม่จำเป็นต้องต่อแยกออกมาแบบผมนะครับตัวเลเซอร์ผมจะออกคำสั่งมาจากโทรศัพท์โดยใช้ผ่าน D1 ออกมานะครับซึ่งผมก็จะมาเสียบทิ้งไว้ที่พื้นที่ว่างครับ ตัวเลเซอร์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นเครื่องหมายลบนะครับ เป็นขากาวนะครับ ผมจะเสียบที่ขากาวนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ จะเป็น ขาไฟบวกนะครับ แล้วก็ ตัว S นะครับ คือขาสุดท้ายจะเป็นสัญญาณที่ส่งมาจาก ตัว D1 ที่ผมได้ระบุไว้นะครับ มาจากโทรศัพท์ อันนี้กาวนะครับ อันนี้ไฟนะฮะ แล้วก็อันนี้สัญญาณที่ออกมาจากโทรศัพท์นะครับ ที่ผมต่ออย่างนี้เพื่ออะไรครับ เพราะว่าผมจะได้วางตัวเลเซอร์ได้นะครับ ถ้าเกิดผมไม่วางอย่างนี้สายของผมมันสั้นนะครับ การวางเลเซอร์มันจะ เวลาผมจะตัดต่อสายแสงเลเซอร์ จะทำให้ยากลำบากนะครับ ผมเลยต้องทำอย่างนี้เพื่อให้สะดวกในการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัวโมดูลเสียงชุดนี้นะฮะ โมดูลเสียงชุดนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังใช้ไม่เป็นสามารถ เข้าไปดูวิธีการใช้ได้ในวิดีโอที่ผมได้ถ่ายสอนไว้แล้วนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ผมจะไม่สอนการใช้งานนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะใช้ขา ไฟและขากาวแล้วก็ขา PE นะครับ เป็นตัวใช้งานนะครับ PE คือ PE ตัวนี้ครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ต่อตามนี้นะครับ ครับส่วนขา PE นะครับ ผมจะให้ไปรับสัญญาณที่ตัว D7 นะครับ เป็นคำสั่งที่สัญญาณอะลาร์มออกครับ ผมได้เขียนโค้ดไว้ที่ D7 นะครับ ครับการต่อใช้งานทั้งหมดก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูคำสั่งที่อยู่ในโทรศัพท์กันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วค่อยไปดูตัวโค้ดในตัวโปรแกรม Arduino กันต่อไปนะครับ ครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะใช้บิงที่เป็นรหัสโค้ดตัวเก่าเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเรียกสวิตช์มา1สวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์แบบไหนก็ได้แบบกลมแบบเหลี่ยมก็ได้ครับครั้งนี้ผมใช้แบบเหลี่ยมนะครับ แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับ ก็เป็นพินนะฮะ แล้วก็เลือกมาที่นะครับGP5 นะครับตัวนี้ เลือกไปที่ GP5 แล้วกดโอเคครับ GP5 คืออะไรครับ GP5 ก็คือตัว D1 นะครับ D1 ของตัวMCU ตัวนี้นะฮะ ครับแล้วก็เปลี่ยนจาก พุชนะครับเป็นสวิตช์นะครับ ส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็สามารถแต่งสีได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะฮะผมใช้เป็นออฟสีแดงนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งว่า เริ่ม การ ทำงาน กันขโมยนะครับผม ครับนี่ฮะเริ่มการทำงานกันขโมยครับเพียงเท่านี้ครับผมหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวโค้ดของ Blynk นะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูในวิดีโอที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะขออนุญาตข้ามไปครับ
อันดับแรกเราก็เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับ แล้วก็รอให้โปรแกรมมันรันการทำงานเพื่อเขียนโค้ดครับผม ครับพอเข้ามาหน้านี้ครับ เราก็มาเข้าที่new file แล้วก็ new ครับ เปิดอันใหม่นะครับผม แล้วเราก็เข้าไปตั้งค่าที่ to ให้เรียบร้อยครับ ให้ตรงให้บอร์ดตรงนะครับ แล้วก็ให้พอร์ตตรงนะครับผม แล้วเราก็ลบโค้ดตัวนี้ออกไปให้หมดนะครับ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดโค้ดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดโค้ดตัวนี้ไว้ให้ด้านท้ายวิดีโอนะครับผม พอได้โค้ดมานะครับ จุดที่เราต้องแก้ก็จะมีอยู่ 4 จุดนะครับ จุดแรกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโค้ดที่มาจากแอป Blynk นะครับ ที่ส่งมาให้ทางอีเมลนะครับ ที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนช่วงแรกนะครับ และอันนี้ก็คือชื่อ Wi-Fi ของ เรานะครับ แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ ตรงนี้อันดับที่ 3 เป็นรหัส Wi-Fi อันดับที่ 4 ก็คือโทเค็น LINE นะครับ ที่เราได้สมัคร LINE ไว้นะครับ ให้มันแจ้งเตือนทาง LINE นะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ครับผมจะมีสอนในวิดีโอที่ เรียกโทเค็นจาก LINE นะครับ สามารถไปดูได้ในการเรียกโทเค็นจาก LINE นะครับ ตอนนี้เพื่อความรวดเร็วในวิดีโอนี้ผมจะไม่ขอสอนในตรงนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ คือตรงนี้ครับโค้ดตัวนี้นะครับ ใช้เป็นข้อความที่เด้งขึ้นมาจากทาง LINE นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้เป็นภาษาอังกฤษก็สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้ขึ้นเป็นภาษาไทยอย่างของผมอะตรวจสอบด่วนมีคนเข้าบ้านใช่ไหมผมก็จะเข้าไปที่ เว็บเพื่อแปลงภาษาไทยให้เป็นตัวโค้ดตัวนี้ออกมานะครับ ซึ่งก็มีสอนอยู่ในการเรียกโทเค็นไลน์นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำสอนไว้ด้วยกันนะครับ แก้หลักๆก็จะมีอยู่ 4 จุดหรือว่า 5 จุด ถ้าเพื่อนๆต้องการแก้ตรงนี้นะครับครับ เดี๋ยวเราทำการเอาโค้ดไปลง แล้วก็ทำการโหลดลงตัว Arduino กันเลยนะครับนี่ครับ เมื่อเราทำการลงกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการอัปโหลดลงได้เลยครับ ครับจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังอัปโหลดครับและเมื่อถึง 100% นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ต่อไปเราจะไปดูการทำงานของมันครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าครับผมตามไปดูกันครับ
หลังจากที่เราได้อัปโหลด ตัวโค้ดลงไปในตัว Arduino ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองการทำงานกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Blynk นะครับ ตัวนี้ ครับเราได้เสียบสายไฟเลี้ยงให้กับตัว Arduino ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดการทำงานของแอป Blynk นะครับ แล้วก็เริ่มรันโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็ ทำการสตาร์ทนะครับ เริ่มการทำงานสัญญาณการขโมยนะครับ จะสังเกตเห็นครับว่า ตอนนี้เซ็นเซอร์สีแดงๆตรงนี้เริ่ม มันยิงไปหาตัวรับตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีการเดินผ่าน หรือการมีการทำให้เซ็นเซอร์ถูกตัดออกการทำงานออกนะครับ มันก็จะส่งสัญญาณ เตือนนะครับ ก็คือโดยไลน์จะเด้งขึ้นมานะครับไลน์จะเด้งขึ้นมาแล้วก็จะมีเสียง สัญญาณ alarm ร้องขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราลองตัดการทำงานดูครับ นะครับ มีไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็มีเสียงดังนะครับ ตอนนี้ ซึ่งลำโพงของผมมันเป็นดอกเล็กนะครับ มันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถหาลำโพงดอกใหญ่มาได้นะครับ การทำงานนะครับ จะมีไลน์เด้งเข้ามา1ครั้งนะครับ แล้วก็สัญญาณจะรันร้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวเราจะมากดรีเซ็ตที่ตัวArduino ตัวนี้นะครับ การทำงานก็ถือจะกลับมาปกตินะครับ ก็คือต่อเมื่อเรากลับมาที่บ้านของเรานะครับ แล้วมาตรวจสอบเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรเราก็กดรีเซ็ตเครื่องของมันนะครับ ครับผม ทีนี้เราจะมาลองทดสอบกันอีกครั้งนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับรันโปรแกรมก่อนเริ่มการทำงานนะครับผม ตอนนี้เซ็นเซอร์ เลเซอร์ยิงเชื่อมต่อกันแล้วครับผม ต่อไปเรามาตัดการทำงานนะครับผม ครับไลน์เด้งเข้ามานะครับตอนนี้ไลน์เด้งเข้ามาแล้ว สัญญาณเตือนดังขึ้นมาครับผมเราเข้าไปดูในตัวไลน์กันนะครับผม นี่ครับ ไลน์ครับตรงนี้เที่ยวแรกที่ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับก็คืออันนี้คือเที่ยวแรกอันนี้คือเที่ยวที่2ที่เราทดลองเมื่อกี้นะครับที่ดังขึ้นมาครับ ตรวจสอบด่วนมีคนเข้าบ้านนะครับตรงนี้ อันนี้คือข้อความโค้ดที่เราได้ส่งมา
ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสอนในครั้งนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใด ติดปัญหาส่วนไหนครับสามารถคอมเมนต์ถามได้ทั้งใต้วิดีโอนี้หรือแม้กระทั่ง Facebook หรือแฟนเพจก็ตามนะครับสามารถเข้ามา คอมเมนต์สอบถามได้ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับว่าติดขัดส่วนไหนนะครับครับแล้ววิดีโอนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง RiD Finity นะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นสิ่งประดิษฐ์อะไรนะครับก็สามารถติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ